สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้เดินทางไปให้กำลังใจป๋าเกียงวันนี้ ก็ด่านวังน้ำเขียวนะครับ เมื่อเช้าที่ผมไลฟ์สดไป
เช้าก็เจอ
ก็เจอนะครับ
เย็นก็เจอ
ตอนนี้เวลาวันนี้วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมก็เดินทางกลับจากโคราช ก็ ที่เก่าครับวังน้ำเขียวว่าโอ้โหเขา ตั้งเมื่อเช้าก็ตั้งกันอ่ะเนี่ยตั้งอีกแล้ว เออตั้งตั้งอีกแล้วเนี่ยไม่รู้ตั้งกันกี่โมง เลิกกันไปยังเมื่อเช้า ให้ดูบรรยากาศหน่อยผมยืนฝั่งนี้ผมขี้เกียจลงไปยืนยืนอยู่ฝั่งนี้นะ เอามาแล้วก็ลงไลฟ์สดดูซะหน่อยขยันครับยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ขยันมากขยันเช้าเย็นเลย เช้าเย็น อืมเดี๋ยวผมกลับกล้องไปดีกว่า แพนกล้องไปฝั่งนู้นดีกว่า นี่นะครับตอนนี้นี่นี่รถวิ่งวันนี้มาจากโคราชนครราชสีมา ทีนี้ฝั่งนู้นก็คือวังน้ำเขียวสภ.วังน้ำเขียวเป็นป้อมเป็นตู้ เรียกรถบานเตเลย ลงไปตรวจฉี่กันเหมือนเดิมเมื่อเช้า เอาด่านนี้เดี๋ยวดูว่า อ่าครับครับผมว่าว่าว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาเรียกเขาเรียกด่านเนี้ย เอาด่านวังน้ำเขียวครับ เนี่ย มีเจ้าหน้าที่คอยคัด คัดกรอง นู่นนะครับขึ้นลงมาตลาดเจ็ดเก้าขึ้นเขามาก็เจอ เจอครับสวัสดีคุณเอกสวัสดีครับคุณเอกความเอกป่าไม้ต่อยทิติพงศ์ครับ หนุ่ยน้อยฟุ้งฟิ้งนะครับ อันนี้โอนี่เขาก็ยัง เออเรียกเรียกตรวจตรงนี้รู้สึกว่าจะปล่อยขึ้นรถละ รู้สึกว่าจะปล่อยขึ้นรถละ อืมปล่อยขึ้นรถแล้วตรงนู้นเราตำรวจเออปล่อยรถละปล่อยรถละ อ่าตรงนี้ก็คนข้างหลัง ไม่รู้ว่าเขา ใช้ดุลพินิจอะไรเรียก เมื่อเช้าก็ชมกันไปครั้งหนึ่งแล้วครับตรงเนี้ย นะ โอ้โหเช้าค่ำ ทั้งวันเลยหรือเปล่าไม่รู้อ่ะผมก็เพิ่งผ่านกลับมาเนี่ยตอนนี้นะสภ.วังน้ำเขียววังน้ำเขียว หาผู้ป่วยครับกำลังค้นหาผู้ป่วยกันอยู่ แต่ตอนหนึ่งตอนสองคงไม่มีอ่ะเมื่อเช้าก็ก็ใช้เดิมแบบเดิมอ่ะระเบียบ แบบเดิมอ่ะ อ้าวรถทยอยออก แต่เขาก็ไม่นั่นนะครับเขาก็ทำเหมือนเดิมเขาเนี่ย ไปแล้วรถคันคันหนึ่งไปแล้ว โอ้ขยันครับผมต้องยอมรับอ่ะสภ.วังน้ำเขียวขยันครับ ขยันมากๆขยันมากๆ นะ อยู่ในป้อม มากับอดิศรนะครับอดิศร อืม มาดูครับพี่น้อง ขอชื่นชมนะครับตำรวจที่นี่ขยันทุกนาย ไม่รู้ตั้งกันตอนไหนแต่ว่าเมื่อเช้าผมมาก็เห็นน่ะ พักผ่อนกินข้าวกันมั้งเปล่าไม่รู้แต่ได้ยินเมื่อเช้าว่า ประมาณ อ่า เจ็ดโมงก็จะเลิกพอดีผมก็ออกเดินทางไปพอดี นะครับไปเป็นกำลังใจให้ป๋าเกียงเกรียงไกรไทยอ่อน สวัสดีทุกท่านสวัสดีป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนด้วยกับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านฝ่ายกฎหมายทุกท่านที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง กับพี่น้องนักรบด่านเถื่อนทุกคน เออนะครับรู้สึกเหนื่อยใจ เหนื่อยใจแต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่ทำ ทำงานอะทำถูกก็ทำไปอะครับ ทำถูกทำไปผมก็ไม่ขอเข้าไปวุ่นวายกับเขาอะผมขอยืนอยู่ตรงนี้ห่างๆ ขอยืนอยู่ห่างๆ ยืนอยู่ห่างๆดีกว่า ก็หลั่งไหลกันออกมานะครับ มีตรวจฉี่ รถรถน้ำแข็งก็ไม่ ก็ตรวจ รถน้ำแข็งรถบรรทุกห้องเย็น เดี๋ยวดูดูบรรยากาศนะครับรถ ดีนะฝนไม่ตก ฝนก็ฝนก็ไม่มาตกมาแรงๆเลยนะ อ๋อ เป็นไงครับน้องโดนตรวจฉี่เหรอ เป็นไงผ่านเนาะ จะไปไหนกันอ่ะ
ไปโคราชครับ
อ๋อไปโคราชโอเคโอเคไปเดินทางปลอดภัย เออมีมีตรวจมีตรวจมีตรวจคนข้างหลังด้วย ผมไม่ได้มาก่อความวุ่นวายนะครับผมแค่ว่ามาเยี่ยมชม ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ว่าทำงานกันรู้สึกว่าเช้าเช้าก็ตรวจนะครับเมื่อเช้าตรวจอยู่วันนี้ บ่ายก็ นี่ตอนนี้สามโมงครึ่งเวลาสามโมงครึ่งก็ยังตรวจตรวจกันอยู่ นะ อืมอ่าปล่อยรถแล้วครับ ปล่อยรถแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เยอะอยู่ เมื่อกี้เยอะเลย <coughs> เยอะเลย โล่งแล้วรถรถก็ ก็ชะลอชะลอแล้วก็ปล่อยชะลอแล้วก็ปล่อย เออหาผู้ป่วยพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไทยงงอ่ะ ผู้เสพคือผู้ป่วยแต่ทำไมไม่ หารถเป้าหมายค้นยาขายยาครับตรวจฉี่อ่ะ เดินหลังไหลก็ไปตรวจวันนี้ ที่ผมมองเมื่อเช้าอ่ะมันมันเป็นไอ้กรวยไอ้ไอ้ไอ้ ผมผมมองว่ามันเป็นไอ้พลาสติก ที่ว่าเป็นถ้วยพลาสติกอ่ะนะ ผมเห็นเป็นถ้วยพลาสติกอ่ะที่ที่วางอยู่เมื่อเช้าอ่ะคือมัน ผมมองว่ามันมันไม่ใช่อ่ะ ตามระเบียบอ่ะนะครับเขาเขาเขาไม่ให้มีภาชนะแบบนั้นนะครับ ทีนี้พอ พอคนเข้าไปตรวจก็ โอ้เมื่อเช้าเยอะนะ มันมันเยอะมากไอ้กลวยกลวยที่ที่เขาว่าเป็นเป็นถ้วยเป็นถ้วยไอติมอ่ะถ้วยที่เอาไอติมสิบบาทนะ ทีนี้พอ พอไปตรวจอ่ะ มันเยอะมากสงสัยเขาเขาจะให้ตรวจหมดนั้นเลยเปล่าไม่รู้นะ อ๋อมีมีปปสก็คงจะมีครับอยู่ด่านนะแต่แต่ว่า ระเบียบการตรวจอ่ะมันมันยังไม่ถูกอ่ะมันยังไม่ถูกอ่ะระเบียบการตรวจอ่ะ เพราะว่าคุณคุณไม่ได้บันทึกตอนหนึ่งอ่ะ เอาเดี๋ยวผมปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูว่าเคสนี้ เราจะทำยังไงได้นะครับเพราะว่าประชาชนร้องร้องมามากเลยด่านนี้ ร้องมามาก ว่ามัน มันมีการตรวจฉี่เดี๋ยวบางทีผู้โดยสารก็โดนด้วยอ่ะ เหตุก็ไม่ได้แจ้งเขา อันนี้ผมไม่ได้ปักปั๊มไม่ได้อะไรนะครับผมผมมีความเห็นว่าเอ๊ะมันมันยังมันยังไม่ใช่
โอ้เป็นด่านคนเก่าหรือเปล่านะ
อืมนะเราก็เป็นหูเป็นตา ก็ทำหน้าที่ของพลเมืองอะครับหน้าที่พลเมืองอะสวัสดีครับ คุณพี่มังกรไฟคนข่าว อ๋อ ไม่มีครับโควิดไม่มีแต่มีมีการอ่าตั้ง มีอะไรนะผ้าไอ้ไอ้เจลไว้ให้ล้างมืออยู่ครับมีเจลไว้ให้ล้างมือแล้วก็
มีไม่ผมก็รถจอดแป๊บนึงนะ
อืมนะครับมันที่จริงน่าจะรณรงค์เรื่องโควิดกันมากกว่า ช่วยเหลือกันตรงนั้นนี่เรียกตรวจทั้งวันเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับผมว่าเสี่ยงนะ ตำรวจก็เสี่ยงด้วยอ่ะ <laughs> นะ ผมก็ไม่เข้าไปอ่ะเมื่อเช้าผมผมผมเข้าไปรอบนึงละผมผมก็ผมก็เหนื่อยเดินทางเหนื่อยก็ขอชมอยู่ห่างๆแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อนะครับคลิปเมื่อเช้าเช้าก็ยาวอยู่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ มันมัน ยังไงอ่ะ อยากให้มีประชาชนลุกขึ้นมาสู้ ประชาชนส่วนมากก็จะเดินเข้าไปตรวจแล้วก็กลับออกมาครับตรวจแล้วก็กลับตรวจแล้วก็กลับ มัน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 ละเมิดประชาชนหรือเปล่าลักษณะลักษณะแบบนี้มัน เป็นการละเมิดกันหรือเปล่าเพราะว่าการเรียกตรวจอ่ะมันต้องมีการบันทึกก่อนนะครับตอนหนึ่งอ่ะต้องต้องมีบันทึกอ่ะก่อน ก็บันทึกประวัตินะครับ แล้วถึงจะมีการตรวจ ลงก็ต้องมีใบ ให้เราอะว่าเราตรวจแล้วเราไม่เจออะนะครับ อืม ตอนนี้ นี่ปล่อยปล่อยรถโล่งเลยครับเห็นไหมมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ก็ยืนกันอยู่นิ่งๆ ตอนนี้รถถนนโล่งแล้วครับโล่งแล้วตอนนี้ก็มีมีมีชะลอตรงตรงหัวด่านหน่อยนึงแต่ผ่านมาก็ไม่เรียกครับไม่ไม่ได้ปล่อยเข้าไปตรวจฉี่เหมือนที่แรก ครับสวัสดีทุกท่านเลยครับที่ที่ที่มาที่สจคนเดิมครับสวัสดีครับ ที่ที่เข้ามา
โล่ง
อืม
สวัสดีครับพี่วินัย
อ๋อ ดูว่าเขาอันนี้มีการเรียกรถชะลอชะลอแต่ว่าก็ก็
โล่งแล้วโล่งแล้ว
ก็ยังก็ยังไม่นั่น
ช่วงบ่ายโล่งแล้ว เช้าก็ตั้งครับบ่ายก็ตั้ง มีมองเลย
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วครับคือคือคือรถอ่ะมันตรงนั้นเป็นที่เจ้าหน้าที่คอยคอยโบกเรียกตรงด่านนะครับก็เลย ก็เลยว่ามันจะติดนิดนึง ก็ไม่เยอะชะลอแล้วก็ พอพอมาถึงตรงนี้ ก็ไม่มีไม่เรียกแล้วครับเมื่อกี้บานเลยครับ บานเลยตรวจฉี่ตอนนี้ไม่ไม่ตรวจละ เอาเรียนผู้บังคับการนครราชสีมา ช่วยช่วยเอ่อ ดูหน่อยครับว่าตรงนี้เขาทำถูกต้องไหมถ้าถูกก็ทำไปครับ แต่บางบางครั้งประชาชนอย่างพวกเราก็อาจจะมีข้อสงสัยกันบ้าง นะ ก็ก็ก็เราก็สงสัยได้อะเจ้าหน้าที่เขายังสงสัยเลยขี่รถมาดีๆเขายังสงสัยเลยเนาะ อืมเราก็ไม่เข้าใจอะว่าเขาจะสงสัยกันแบบไหนเหตุ อันควรเชื่อมีไหม มีเหตุไหม นี่ก็ก็เรียกเรียกตรงนู้นนะครับเรียกแล้วก็ ผมยืนอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับตรงนี้อยู่เนี่ยนอกนอกเส้นนอกเส้นตรงนี้สวัสดีครับคุณฉลามดำ สวัสดีครับพี่ธนาพลครับผมครับผม เราก็ดูเอาครับตามภาพ บรรยายเอาตามภาพอ่ะ คุณศักดิ์พันหมื่นก็น้องชายคนหนึ่ง ก็มีการเรียก เดี๋ยวนี้เดินทางไปที่ปากเกียง คุณศักดิ์ถึงบ้านหรือยัง เอาไงเอาไง เรียกเรียกแล้วก็เดินหน้าเดินหลังอ๋อ โอเคไม่มีอะไรผิดกฎหมายก็อ่าผ่านไป นะครับเคสนี้ที่ที่มองเฝ้ามองอยู่ว่าก็จะเรียก มีข้อหาอะไรไหมไม่มีนะครับเอก
ขอขอขอ
นี่แผนกล้องมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแผนกล้องมาเรื่อยๆ อันนี้ห้องสถานีตำรวจวังน้ำเขียว ก็ไม่เรียกครับไม่เรียกไม่เรียกละ ก็ก็แค่แค่ชะลอชะลอโบกโบกชะลอชะลอแล้วก็
ไม่เรียกครับไม่เรียกตรวจฉี่แล้ว
ฮะ
ไม่เรียกตรวจฉี่แล้ว
ไม่มีไม่มีละ ไม่มีตัวฉี่ละ
ตอนนี้ตอนนี้รอธนาพลไปก่อนครับ
<laughs> ฮะรอรอธนาพลไปเหรอ
รอธนาพลไปก่อนครับตอนนี้มีตรวจฉี่แล้ว
เออ ก็เราไม่เข้าไปคุยกับเขาครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเรามาก่อกวนทั้งเช้าทั้งเย็นไม่ใช่นะครับผมไม่มีเจตนาอย่างนั้นแต่ว่าผมอะเห็นผมก็เลยเออสงสัยว่าเมื่อเช้าเนี่ยรอบนึงแล้วที่ผมลงไปดูกันไม่มีการบันทึกตอนหนึ่งนะครับ เอ่อภาชนะที่ตรวจก็ยังไม่ใช่ก็เลย คุยไปก็คำถามเดิมๆอะครับพวกผมก็ไม่อยากไม่อยากคุยเท่าไหร่แล้วดูเอาภาพบรรยายดีกว่าภาพบรรยายไปดีกว่า ถึงแล้วครับโอเคถึงบ้านแล้วเหรอน้องกรุงศักดิ์ พี่ยังไม่ถึงเลย ดูด่านอยู่ เอาเรียกสิบแปดล้อโอ้ สิบแปดล้อยี่สิบล้อไม่รู้
เรียกพวก
รถ <laughs> ลากหัวลาก
ลากจูงลากจูง
เออหัวลากหัวลาก
เรียกลากจูงมาแล้วครับ
อืมหัวลาก อาจจะตรวจฉี่เอออย่างนี้ก็มีเหตุหรือเปล่า ก็แล้วแต่เขาอะครับทำไป นี่แล้วแต่เขาอะทำไป เราขอเผยแพร่การทำงานนะครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยเพราะว่า พวกเราเป็นประชาชนย่อมมีสิทธิ์ที่จะ สงสัยหรือหรือดูหรือเผยแพร่การทำงานได้อะเพราะเจ้าหน้าที่ แต่งชุดอยู่อะ อ๋อขอดูใบขับขี่
ไป
เราก็เลย เออนี่ไม่งั้นโดนแล้วคันนี้ทุกทีคนมีคนนั่งหลังนี่จะโดน จะโดนเรียกแต่วันนี้ไม่โดนไม่โดน
หมวกทองครับหมวกทองกับ
อืม
จราจรเห็นจราจรอยู่
อ๋อไม่ไม่ครับ
ผมเกิดมา
โชเฟอร์นึกว่าเรียกมาตรวจเยี่ยวโชเฟอร์ไปแล้วครับ คงคงคงไม่มีอะไรไปแล้วโบกให้ไปแล้ว นะ เออประชาชนเห็นแบบนี้ สะท้อนให้เห็นอะไรบ้างครับสังคม สังคมสะท้อนให้พวกเราเห็นอะไรบ้างครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ก็ออกความเห็นได้นะครับแต่ว่า เราไม่ไม่ไปว่าเจ้าหน้าที่ คือคือคือสังคมแบบเนี้ย ด่านที่มีแบบเนี้ย ถามว่าประชาชนเนี่ยร้อยทั้งร้อยอ่ะคนที่เดินทางที่ผู้บริสุทธิ์อ่ะ หรือว่าเขาจะรีบไปอย่างเงี้ยมันมันเสียเวลาเนาะ ตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวเสียเวลา อ่ามันมันมัน พูดยากอ่ะพูดไปมันก็เดี๋ยวเข้าเนื้อ <laughs> เออครับ เออน้องพี่สนั่นรู้เขาเหนื่อยกันมั้งหรือเปล่า เขาเหนื่อยมั้งไหมเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเหนื่อยกันมั้งเปล่า แต่ผม ผมว่ายังเหนื่อยเลยอ่ะผมเหนื่อยใจ ผมเหนื่อยใจ อ่าเด่นชัยสวัสดีครับผมเด่นชัย ผมยังเหนื่อยใจเลยว่าทำไม ด่านถึง เช้าเย็นอ่ะโอ้โหวันนี้ แต่อยากจะเข้าไปถามนะใจผมนะผมอยากผมอยากเข้าไปถามว่าวันนี้จับยาบ้าได้ไหมจับ อาวุธปืนได้ไหมจับของผิดกฎหมายได้ได้เยอะแค่ไหนแต่มันก็อาจจะเปิดเผยไม่ได้เนาะ อืมแต่ตรวจฉี่เนี่ยผมว่า ต้องมีอ่ะมีเจออ่ะ ผมก็ไม่รู้นะผมผมเดาเอาเองคิดว่ามีอ่ะ อืม สะท้อนยังไงครับสะท้อนยังไง
พี่พี่ไปดูวอไปดูวอหมวกขาว
อ๋อวอ
ใช่วออยู่ที่
อ๋อ
วอหมวกขาวอ่ะพี่
อ๋อหมวกขาวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปดู วิทยุหน่อย วอวอ ผมไม่อยากข้ามไปอ่ะ ไม่อยากข้ามไป สวัสดีครับพี่เปง พอดีผมถ่ายทอดสดอยู่ครับพี่เปง พี่เปงทองอ่าผมผมผมถ่ายทอดสดอยู่ครับผมเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับพี่เปงทอง จ้าโอเคโอเค ทักเข้ามา เขาเขาตั้งด่านผมก็ผมก็ต้องดูอ่ะ วันนี้ก็กินข้าวอร่อยแล้วล่ะนะเห็นด่านแล้วเช้าเย็น เช้าเย็นเห็นด่านได้ลงด่านแล้วก็กินข้าวอร่อยแล้ว
ไม่มีเรียก ไปหมดแล้วครับไม่มีใครอยู่แล้วครับ
เออตอนตอนนี้ไม่เรียกไม่เรียก แล้วเราว่าไงกันเดินทางต่อไหม ไปดูแล้วเขาก็ไม่เรียกอ่ะแต่เราก็รู้ข้อมูลแล้วล่ะว่าเขา
ก็เขาแม่เขารอธนาพลไปอย่างเดียว
เนาะ เหรอเขารอรอธนาพลไป
ครับ
รู้ได้ไง
อ๋อผม ผมฝันเมื่อคืนนี้
อ๋อ
เมื่อคืนผมฝัน
โอเคโอเคโอเค เอาก็ไปตัวเขาจะได้เรียกต่อ เนาะ อ่าไม่มีเรียกใครแล้วเนี่ยไม่เรียกแล้วเนี่ย
ไม่มีเรียกครับ
เนี่ยไม่เรียกแล้วเนี่ยชะลอชะลอแล้วไม่เรียกครับคน ไม่เรียกนาย นี่ผมลงมากันก็ก็ไม่เรียก ถ้าผมเดินทางต่อดีกว่ามั้ง นะ ยืนอยู่ก็เมื่อยขาแล้ว อ่อนล้ากันทั้งวันแล้ว
พี่วินัยไปก่อนเด้อ
อ่าผม
พี่วินัย
อ่าผมจะผมจะ
เช้าก็เย็น
ผมจะเดินทางต่อดีกว่าเดี๋ยวผมผมจะเดินข้ามไปที่ที่รถอดิศร ผมจะเดินทางข้ามไปที่รถอดิศรดูแล้วเขาไม่เรียกรถละ
โอเคครับเหนื่อย
แต่ถ้าผมไปแล้วเขาคงจะจะเรียกต่อ สวัสดีครับพี่กับผม โอเครถ ไปละ เขาไม่เรียกอ่ะก็ก็เรื่องเขาไม่เรียกผมก็ เหนื่อย สะท้อนให้เห็นสังคมไทย สะท้อนให้เห็นสังคมไทยเนี่ยอยู่ยากกันนะครับที่เท่าที่ผมมอง บางคนจะรีบไป ก็ไปเจอด่านแบบเนี้ย เนี่ย ก็เลยพอเจอด่านปุ๊บ มันก็เป็นการ มันมันมันอยู่ยากอ่ะต้องลำบากต้องบางคนไม่เสพ
ยังมีเรียกยัง
ตรวจเจอก็เอาคนไว้เอาเคลียร์กันไม่รู้เคลียร์อะไรน่าจะบันทึกเสร็จก็ว่ากันไป
เรียกเขากล่าวจดเป็นจดใบขับขี่แล้วครับสาม
นะ
เที่ยวเป็นจดใบขับขี่แล้วครับ
นะจะไปกี่อ่ะ
ไปขี่แล้ว
อืมอ๋อไปแล้วตรวจแล้วก็ไปตอนนี้ไม่เรียกอ่ะไม่เรียกแล้ว อืมรู้สึก รู้สึกเหนื่อยล้า ผมผมผมเหนื่อยแทนก็ก็ตำรวจอะแต่ทำไมเขาขยันผมยอมรับวังน้ำเขียวขยันนะ ตั้งแต่เช้าอะกลางวันพอเราไม่อยู่เราผ่านไปแล้วเมื่อเช้าไม่รู้เขาตั้งต่อเปล่าแต่เขายังไม่เลิกนะเมื่อเช้า ฮะ เขายังไม่เลิกทีนี้เนี่ยกลับมาเนี่ย
ก็ดีครับใครผ่านไปผ่านมามาเจอก็ขอคลิปไลฟ์สดมาชมกันมั่งนะครับ
อ่า
ผัดกันลงมั่งเหนื่อยแล้ว
สู้สู้ ไม่สู้ก็อยู่อย่างตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เอา <laughs> เอาผมเดินทางต่อดี กว่า เดี๋ยวผมเดินทางต่อดีกว่าเดี๋ยว อืมขึ้นรถก่อน เออเข้ามาในนี้เห็นนี่หน่อย เอา พี่ตี อ๋อเขายังไม่โดนครับผม ก็ว่าจะเข้าไปดูวอวอวิทยุอยู่ว่าใช้วิทยุถูกต้องตามกฎหมายไหม แต่มีที่ผมยังไม่ได้แจ้งเนี่ย วังน้ำเขียวนี่แหละที่อื่นผมก็แจ้งมาหลายที่แล้ว แจ้งดำเนินคดีกับ ตำรวจหลายสภ.อยู่แต่สภ.วังน้ำเขียวยังนะ เอาพูดมากเบื่อรำคาญไปก่อนดีกว่าร่ำรวยทุกคนป๋าเกียงก็มาเด้ออยู่นั่งอยู่ข้างหลังเห็นไหมนะเห็นไหมผมให้นั่งข้างหลังป๋าเกียง จะได้ขลัง โอ้หายใจเหนื่อย ไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับ